สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับอ้อนะคะ เวลา ประมาณบ่ายสามโมงนะคะบ่ายแก่ๆแล้ววันนี้พอดีว่ามีลูกค้าจะมารับรถวันนี้นะคะ บอกว่าบอกเมื่อเช้าว่าจะออกวันนี้เลยนะคะอ้อก็เลย รีบ เตรียมรถนะคะ ให้ลูกค้าตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปชมรถกัน คันนี้นะคะ Space Cab หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ เกรด Z ค่ะ เป็นตัวท็อปสุดนะคะ ในรุ่นตัวเตี้ย นะคะ ท็อปสุดเลยในรุ่นตัวเตี้ย เป็นสีเทาแลมโบนะคะ ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ หล่อเหลาเอาการเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้ก็เลยพามาชมก่อนนะคะ ก่อนลูกค้าเจ้าของรถตัวจริงจะมาถึงเนาะอ้อพามาชมก่อนนะคะ อันนี้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟเลี้ยว ไฟตัดหมอกค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น แอล อี ดี ด้วยนะคะ แล้วก็ ล้อแม็กนะคะ อันนี้จะเป็นแม็กสี two-tone นะคะ สีดำตัดกับสีเงาค่ะ ตัวดุมล้อนะคะ ตรงกลางจะเป็น Isuzu นี่นะคะ หกรูค่ะ ขนาดของยางแล้วก็แม็กนะคะ จะอยู่ที่เป็นขอบสิบหกนะคะ ขนาดยาง สองหนึ่งห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะคะ อันนี้ลายเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ สวยงามนะคะ เป็นสี two-tone เนาะ สีดำตัดกับสีเงา นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดู ภาพมุมกว้างนะคะ นี่ อันนี้นะคะ อันนี้เดิมๆเลยนะคะอันนี้ลูกค้าจะเอาไปใช้งานเนาะ เป็นรถใช้งานนะคะ เดิมๆเลย ไม่ไม่มีอ่าทำช่วงล่างนะคะ ไม่มีเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนอะไรเนาะ เดิมๆใช้งานอ่าบรรทุกของนะคะ เดี๋ยวลูกค้าจะไปต่อเติมในส่วนของหลังคานะคะ ไว้เก็บของ อันนี้ให้ดูก่อนนะคะ ลักษณะเดิมๆนะคะ ภาพเดิมๆ ในรุ่นตัวนี้นะคะ เกรด Z ตัวท็อปสุดของรุ่นตัวเตี้ยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาชมด้านท้ายกัน ด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายก็เป็น แอล อี ดี ค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็น แอล อี ดี มาให้ มือจับนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเนาะ มีกล้องหลังให้ ติดตั้งจากโรงงานเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของกันชนท้ายนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ จะไม่ได้แนบชิดเหมือนตัวยกสูงเนาะ สวัสดีค่ะพี่อ้อแชร์แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องนุ๊กนะคะ อ่า ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้อ้อด้วยนะคะ อ่า ฝากกดแชร์กันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะ เผื่อเพื่อนฝูงสนใจนะคะ อยากจะออกรถแนะนำมาได้ ถ้ามาจากโพสต์ที่แชร์อ้อก็มีค่าแนะนำให้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวพามาชมด้านในนะคะ ด้านในของเกรด Z เป็นยังไงในรุ่นตัวเตี้ยนะคะ เวลาเราคุยกันเนี่ยเราจะคุยเป็นตัวเตี้ยตัวสูงเนาะแต่จริงแล้วตัวเตี้ยเนี่ยคือความสูงมาตรฐานนั่นเองนะคะเป็นความสูงมาตรฐานแต่ตัวที่ยกสูงเนี่ยเราเอาตัวมาตรฐานนี่แหละไปทำเป็นยกสูงทีหนึ่งนะคะก็เลยเรียกเป็นเตี้ยกับสูงนั่นเองนะคะจริงๆแล้วตัวนี้ก็คือเป็นความสูงมาตรฐานรุ่นความสูงมาตรฐานนะคะตัวกุญแจนะคะเป็นกุญแจ อ่าตัวนี้นะคะเป็นกุญแจแบบ immobilizer นะคะป้องกันกุญแจผีด้วยนะคะอันนี้เป็นล็อกยางอะไหล่ ติดตั้งให้ลูกค้าด้วยนะคะกันหาย ที่วางแก้วนะคะ ไฟสามารถปรับสูงต่ำได้นะคะถ้าเป็นโปรเจคเตอร์นะคะปรับสูงต่ำได้เลยเนาะ ระบบความปลอดภัยนะคะ อี เอส ซี ที ซี เอส แล้วก็ในส่วนของมาตรวัดค่ะ นี่สีสันสวยงามนะคะ วัดอัตราการกินน้ำมันได้นะคะ อ่าน้ำมันในถังเท่านี้วิ่งได้กี่กิโลนะคะอุณหภูมิภายนอก วันที่นะคะเวลา อ่าวัดได้หลายค่าเลยเนาะ วัดจากตรงไหนนะคะปรับเซตจากตรงนี้ได้เลย นี่นะคะแล้วก็ตอนนี้เป็นตัวล็อกความเร็วค่ะเวลาวิ่งทางไกลนะคะ ตั้งค่าล็อกความเร็วให้คงที่นะคะประหยัดน้ำมันด้วยแล้วก็ เอาเท้าออกจากคันเร่งได้เลยนะคะขับสบายๆไม่เหนื่อยสวยมากครับเซตแคปตัวเตี้ยเกรดแซด สวยจริงๆค่ะนะคะถ้าใคร สนใจนะคะจะไปใช้งานก็ได้นะคะขับส่วนตัวก็ดีเนาะอ่ะ แคปก็สามารถเปิดได้ซ้ายขวาขึ้นลงได้สะดวกสบายเลยนะคะ อันนี้แคปเปิดได้เก้าสิบองศาเลยทีเดียว ตัวเบาะนะคะเบาะก็จะเป็นเบาะหนังค่ะหนังมาให้เลยจากโรงงานนะคะตัวนี้เป็นเบาะ Coolmax ด้วยนะคะอ่าเป็นเบาะคู่หน้า Coolmax นะคะ Coolmax นะคะก็คือเบาะหนังแบบพิเศษนะคะ ที่ระบายอากาศระบายความร้อนได้ดีกว่าเบาะหนังทั่วไปนะคะทำให้ความเย็นเร็วกว่านะคะเร็วกว่าตัวหนังทั่วทั่วไปปกติแล้วเนี่ยเวลาจอดตากแดดเนาะตัวหนังเนี่ยจะร้อนกว่าอมความร้อนอ่าดีกว่าเบาะผ้านะคะมากกว่าเบาะผ้าก็เลยทำให้อ่าร้อนนานกว่านะคะส่วนตัววิวัฒนาการของเราก็คือเป็นเบาะหนังแบบ Coolmax นั่นเองนะคะทำให้เย็นเร็วขึ้นนะคะ อ่าไม่เขาเรียกอะไรไม่อมความร้อนนะคะ อ่าส่วนพวงมาลัยนะคะเราก็จะเป็นหุ้มหนังด้วยเช่นเดียวกันนะคะหนังให้ทั้งหมดเลย ส่วนตัวนี้นะคะรับสายวางสายนะคะไม่ต้องละมือจากพวงมาลัยเลยเชื่อมต่อบลูทูธก็สามารถกดรับได้เลยนะคะตัวนี้ปรับเสียงนะคะปรับโหมดตัวหน้าจอตัวนี้นะคะสามารถลิงก์กันได้เลย นี่ ฟังก์ชันก็จะมีวิทยุนะคะ ยู เอส บี iPod Bluetooth Audio นะคะฟังเพลงจาก Bluetooth นั่นเองแล้วก็เชื่อมต่อ วี ที อาร์ ด้วยนะคะอีกฟังก์ชันหนึ่งนะคะก็จะเป็นสะท้อนหน้าจอค่ะตัวนี้นะคะสามารถรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบไร้สายนะคะ เชื่อมต่อได้เลย ไม่ต้องเสียบสายนะคะแบบไร้สายก็คือไม่ต้องเสียบสายนะคะสามารถสะท้อนหน้าจอโทรศัพท์ขึ้นหน้าจอตัวรถได้เลย อันนี้จะเป็นระบบแอร์นะคะ อ่าพอร์ต ยู เอส บี กับ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ เสียบตรงนี้ แล้วก็อันนี้เป็นที่ชาร์จแบต ในรถนะคะ อันนี้ไฟแสดงสถานะแอร์แบ็กนะคะ แอร์แบ็กฝั่งผู้โดยสารนะคะ on ก็คือทำงานอยู่ อ่า ความปลอดภัยของเรานะคะ จะเป็นแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ ฝั่งคนขับแล้วก็ผู้โดยสาร ในส่วนของฝั่งผู้โดยสารสามารถปิดการทำงานของแอร์แบ็กได้นะคะ ให้ทำหรือไม่ทำงานก็ได้นะคะ กรณีที่เราติดตั้งเบาะเด็กที่เบาะด้านหน้าตรงจุดนี้นะคะ ถ้าแอร์แบ็กแตกจะกระแทกตัวเด็กก็จะทำให้เกิดอันตรายนั่นเองนะคะ เราสามารถปิดได้ นะคะ ทุกรุ่นนะคะเหมือนกันหมดเลย สามารถปิดได้นะคะแอร์แบ็กฝั่งผู้โดยสาร แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่โดยสารสองท่านนะคะ ด้านหน้าก็ไม่ต้องปิดก็ได้นะคะ ให้แอร์แบ็กทำงานปกติเลย นะแล้วส่วนตัวเกียร์นะคะ เกียร์ตัวนี้จะเป็นหกเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลัง นี่ตัวหัวเกียร์ก็จะหุ้มหนังมาให้ด้วยนะคะ ตัวที่เท้าแขนนะคะหุ้มหนัง อ่าเป็น soft touch นะคะ นี่ ตัวแผงข้างก็เช่นเดียวกันนะคะ ตัวกระจกนะคะ กระจกมองข้าง ตัวนี้ฝั่งคนขับจะเป็นออโต้ด้วยนะคะ ปรับขึ้นลง มีพับกระจกให้ด้วยนะคะ แล้วก็ปรับกระจกด้านข้าง อันนี้กระจกมองข้างนะคะ ปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ เลือกซ้ายหรือขวาก่อนนะคะ แล้วก็โยก ปรับจากด้านในได้เลยนะคะ ส่วนตัวเบาะตัวนี้นะคะ ฝั่งคนขับจะปรับสูงต่ำได้ ตัวก้านยาวนะคะ เป็นตัวปรับสูงต่ำ ตัวนี้เป็นตัวปรับเอนพนักพิงนะคะ พนักพิงตรงนี้ นี่เลย ให้ดูความกว้างนะคะ ของรถแคป สำหรับใครที่งบน้อยนะคะ ดูเป็นแคปก็ได้นะคะจำนวนผู้โดยสารได้เหมือนกันนะคะ ได้ห้าถึงหกท่านเหมือนกันนะคะ แต่ว่าช่องโดยสารตรงนี้จะเล็กกว่าในรุ่นสี่ประตูนะคะ แต่ว่าในส่วนของราคาก็จะถูกกว่าเช่นเดียวกัน แล้วก็จะเหลือพื้นที่โดยสารข้างหลังตรงนี้ เยอะกว่าในรุ่นสี่ประตูเช่นเดียวกันนะคะ พื้นที่นะคะ ตรงนี้ บรรทุกของได้เยอะกว่า ลูกค้าก็มาซื้อเป็นอีซูซุจริงๆคันเดิมมีอยู่แล้วนะคะ ใช้อีซูซุอยู่แล้ว แล้วก็มาซื้อคันใหม่นะคะ เพื่อไปบรรทุกของเนาะ คันเก่าบรรทุกของได้น้อยก็มาซื้อเป็นแคปเพื่อไปบรรทุกของให้ได้เยอะขึ้นนะคะ ตอนนี้ลูกค้าเป็น ช่างนะคะ เป็นรับเหมา เนาะซื้อไปใช้งานคันนี้จะซื้อไปใช้งานก็ได้เป็นรถครอบครัวก็ดีนะคะ ในการเริ่มต้นครอบครัวราคาก็ไม่แพง เจ็ดแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ ถ้าเทียบกับออปชั่นความปลอดภัยแล้วก็ถือว่าได้เยอะนะคะ เป็นท็อปสุดในรุ่นตัวเตี้ยนะคะแอร์แบ็กคู่หน้า ระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี แล้วก็ บี เอ นะคะ มีให้กรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มีให้นะคะ ในรถเข้าไปในรถรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะคะ ไม่มีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ตัวนี้มีตัวกรองให้ นะคะ มี ไฟกระพริบนะคะกรณีเบรกฉุกเฉินนะคะ ไฟกระพริบฉุกเฉินก็มีให้เช่นเดียวกัน อ่าแล้วก็มีไฟ Welcome Home นะคะ กรณีที่เราจอดดับเครื่องนะคะ แล้วก็เปิดไฟไว้นะคะรีบไฟไว้ด้านหน้านี้เนาะ แล้วเดี๋ยวไฟก็จะดับเองอัตโนมัตินะคะ ให้ส่องสว่างให้เราเดินไปเปิดประตูนะคะ ไปไขกุญแจก่อน ตรงนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน คุ้มค่านะคะ คุ้มราคาสำหรับใครที่สนใจเกรด Z นะคะ แต่ว่าในรุ่นที่เป็นตัวเตี้ยนะคะ มีอีกสองตัวนะคะ มีเกรด S ตัวเริ่มต้นนะคะ แล้วก็เกรด แอล ดี เอ ตัวกลางนะคะ สามารถเลือกได้นะคะ แล้วแต่งบของลูกค้า ที่ส่งมอบไปล่าสุดก็จะเป็นเกรด S นะคะ ดาวแค่หมื่นกว่าบาทเองซื้อคนเดียวด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจมาปรึกษาก่อนนะคะ อย่าเพิ่งคิดว่าเอ้ยออกรถไม่ได้ มีเงินดาวน้อยนะคะ หรือว่าติดว่าผ่อนโน่นผ่อนนี่อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มามาสอบถามกันก่อนได้นะคะ ไม่เป็นไร ปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะสำหรับใครที่อยากออกรถนะคะ หรือ ใครที่มีเพื่อนมีญาติสนใจนะคะ แนะนำมาได้อ้อมีค่าแนะนำให้ทุกคันเลย นะคะ ในรุ่นนี้ก็จะมีสีขาวนะคะ แล้วก็สีบรอนซ์ด้วย สำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ มีหลายรุ่นค่ะ อันนี้รถตัวหัวคัสซีนะคะ มีหัวแล้วก็ไปต่อตู้ด้านหลังด้านท้ายเอาตาม ที่ลูกค้าต้องการเนาะว่าจะใช้งานประเภทไหน อันนี้รถที่มีกระบะมาให้ด้วยนะคะ เป็นรถตอนเดียว แล้วก็สี่ประตูตัวยกสูงค่ะ ก็มีให้เลือกหลายรุ่นนะคะ แล้วก็ตอนนี้เป็นรถแคปนะคะ แคปตัวเตี้ย จะเอาไปเดิมๆนะคะ หรือไปแต่งซิ่งก็ได้ นี่นะคะ อันนี้ตัวเริ่มต้นนะคะ เกรด S มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้ค่ะ มีสีขาวกับสีบรอนซ์นะคะ ใครสนใจตัวไหนก็ติดต่อสอบถามได้เลย หรือจะเป็น New X ก็ได้นะคะ X Series ก็มีเนาะสำหรับใครที่สนใจติดต่อสอบถามมาเผื่อระยะเวลารอรถนิดนึงนะคะ เพราะว่ารถเราต้องรอเนาะอ่าคันนี้ก็รอรถเดือนกว่าๆก็ได้รถมาแล้วนะคะ เดี๋ยวลูกค้าจะมารับในวันนี้ อ่าฤกษ์งามยามดีนะคะ ไว้เดี๋ยวอ้อมีรถคันไหนที่จะส่งมอบอ้อมาอัปเดตให้นะคะยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้อ้อด้วยกันแล้วกันนะคะ หรือมามีเทคนิคดีๆในการใช้งานรถเดี๋ยวอ้อมาอัปเดตเป็นคลิปวิดีโอให้ก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อ่าหรือว่าดูย้อนหลังนะคะ ก็สามารถแชร์ย้อนหลังให้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะมีเล่นเกมด้วยนะคะ ฝากกดติดตามอ้อไว้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวมีติดอ่า ติดตามไว้แล้วก็เดี๋ยวมีเล่นเกมแจกของรางวัลนะคะ จะเริ่มมาแล้วเนาะช่วงนี้ ตอนนี้อยู่ที่อีซูซุสุวรรณภูมิมอเตอร์จำกัดนะคะ บอกก่อนเนาะตอนนี้อ้ออยู่ที่สาขาปากน้ำนะคะ ยังเป็นที่เดิมอยู่เนาะแล้วก็ที่ใหม่สาขาแพร่กษานะคะ เดี๋ยวที่นี่จะปิดตัวลงนะคะ เดือนนี้ อ่าอ้อจะไปประจำการที่ใหม่นะคะสำหรับใครที่ไปไม่ถูกหรือว่ายังไงสอบถามได้ นะเข้าศูนย์บริการตอนนี้ก็เปิดแล้วเรียบร้อยนะคะ ศูนย์บริการเปิดแล้วเนาะ อ่าที่นี่จะรับเฉพาะเช็คระยะอย่างเดียวนะคะ ถ้าเป็นงานอื่นก็ต้องคือต้องไปที่สาขาใหม่ นะคะ ที่นี่ก็จะติดในเรื่องของอ่าพื้นที่นะคะ พื้นที่แล้วก็รีโนเวทไม่ได้ ก็เลยเจ้าของก็เลยตัดสินใจนะคะอ่า ไปสร้างที่ใหม่เลยนะคะ ขยับขยายเป็นโชว์รูมที่จะใหญ่กว่าเดิมนะคะ พื้นที่ใหญ่โตกว่าเดิม มีพื้นที่ใช้สอยเยอะกว่าเดิมด้วยนะคะ อ่าสวัสดีนะคะ เข้ามาทักทายกัน เอ๊ะ ปกติแล้วนะคะ Facebook จะปิดกั้นเนาะคนดูจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ช่วงหลังๆมานี้นะคะ ออก็ไลฟ์ในช่วงห้าโมงเย็นนะคะ หลังห้าโมงเย็นแล้วก็ประมาณเที่ยงกว่าๆวันนี้มาบ่ายสามรู้สึกว่าคนจะดูเยอะ หรืออ้อต้องเปลี่ยนเวลาไลฟ์สดแล้วก็ไม่รู้ นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดแชร์ให้อ้อด้วย ขอบคุณสำหรับการกดไลค์นะคะอ่าฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันเนาะ อ่าช่วงนี้ใครสนใจรถก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า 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 แปด สี่ ศูนย์ แล้วก็ ไอ ดี Line นะคะ เอ โอ อาร์ ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ เสียดายออฟฟิศเดิมครับ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเปลี่ยนแปลง ใจหายเหมือนกันค่ะ ใจหายอยู่ที่นี่มา สิบห้า ปีแล้วนะคะ อยู่มา สิบห้า ปีถึงมันจะเก่า แต่ก็มันมีความทรงจำดีๆนะคะ ลูกค้าก็ ออกไปหลายร้อยคันแล้วนะคะ ก็ยังนึกถึงที่เดิมอยู่เนาะแต่ว่ามันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะคะต้องมีเดินหน้าเนาะ เดินหน้าต่อไปแล้วก็ต้องมีอะไรที่ดีขึ้นกว่าเดิม นะคะยังไงก็ฝากด้วยขายรถเหมือนเดิมค่ะ นะคะแค่ย้ายสถานที่ ผ่อนเดือนเท่าไหร่นะคะคุณ คุณเจริญศักดิ์หรือเปล่าคะผ่อนเดือนเท่าไหร่อ่าถ้าถามว่าผ่อนเดือนเท่าไหร่ต้องต้องถามลูกค้าก่อนนะคะหนึ่งลูกค้าเอารถรุ่นอะไรสองสีอะไรนะคะอย่างเช่นถ้ารถรุ่นรถรุ่นเดียวกันเนี่ยแต่คนละสีอย่างเช่นสีขาวเนี่ยราคาจะถูกกว่านี้นะคะ เจ็ดพัน บาท เพราะว่าสีเมทัลลิกแพงกว่าสีขาวธรรมดา เจ็ดพัน บาทนะคะแล้วก็จะถามต่อว่าลูกค้ามีงบดาวน์สักเท่าไหร่นะคะอยากจะผ่อนกี่ปีผ่อนสั้นกับผ่อนยาวก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะคะ คุณเจริญศักดิ์รบกวนทักแชทหาออก็ได้นะคะหรือว่าโทรมาเบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า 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 แปด สี่ ศูนย์ นะคะเดี๋ยวอ้อคำนวณคิดค่างวดให้แต่อ้อขอข้อมูลนิดนึงนะคะจะคิดค่างวดให้ว่า ลูกค้าต้องการแบบไหนนะคะต้องต้องต้องขอดูโจทย์ก่อนนะคะ อ่าเดี๋ยวถึงจะให้คำตอบได้เนาะยังไงทักแชทอ้อมาหน่อยนะคะหรือโทรมาคุยก็ได้ อ่าเดี๋ยวอ้อคำนวณค่างวดให้ขอสอบถามรายละเอียดนิดนึงว่าเอารถรุ่นไหนสีอะไรดาวเท่าไหร่ผ่อนกี่ปีนะคะเดี๋ยวอ้อทำเสนอราคาให้เนาะ อ่ายังไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าค่ะไม่เป็นไร โทรมาสอบถามกันก่อนโทรมาคุยกันก่อนนะคะ อ่ะหรือหรือไม่งั้นก็ทักแชทก็ได้นะคะไม่สะดวกโทรได้หมดเลย เนาะเดี๋ยวอ้อขอตัวก่อนนะคะเดี๋ยวไปเตรียมเอกสารก่อนลูกค้าจะถึงแล้วนะคะเดี๋ยวเตรียมดอกไม้เตรียมพวงมาลัยเตรียมน้ำเย็นๆไว้รอเสิร์ฟลูกค้านะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะสวัสดีค่ะ